ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางมาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางพร้อมกับนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะมีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจตุพรบุรุพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งนางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะท่านนายกมาถึงค่ะก็ไปเยี่ยมชมนะคะโรงพยาบาลช้างภายในศูนย์นี่ไปให้อาหารช้างกันด้วยแบบใกล้ชิดเลยนะคะไปดูว่ามีการวินิจฉัยรักษาอาการป่วยของช้างเป็นยังไงบ้างให้บริการดูแลสุขภาพช้างและมีธนาคารเลือดช้างด้วยท่านนายกมาถึงค่ะก็มีช้างเซเลบนะมาต้อนรับนะคะช้างที่มีคนรู้จักติดตามนะแปดเชือกค่ะมีแฟนคลับเยอะในโซเชียลค่ะก็ไปให้อาหารไปฟังการบรรยายของทางเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็ได้ไปให้อาหารช้างพังอารีนาก่อนที่จะไปดูช้างป่วยพูดคุยถามถึงการดูแลรักษาช้างโรงรักษาช้างเป็นยังไงที่นี่นะคะมีการรักษาดูแลช้างทั้งหมดยี่สิบสองเชือกที่เป็นช้างป่วยค่ะ
ครับ
สอบถามเรื่องการขนย้ายช้างมารักษาที่โรงพยาบาลค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องของรถที่ตอนนี้อาจจะยังไม่เพียงพอได้พูดคุยกับทางปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะว่าให้ไปพิจารณาหน่อยว่าจะสามารถช่วยเหลือยังไงได้บ้างชื่นชมเลยค่ะว่าที่นี่เป็นแม่แบบให้กับต่างชาติได้หลังจากนั้นก็ได้ไปชมการทำสมุนไพรบำรุงและรักษาช้างกันด้วยไปดูสาธิตการทำผลิตภัณฑ์จากมูลช้างการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพการทำกระดาษที่ทำมาจากมูลช้างนะคะแล้วก็รับมอบภาพวาดฝีมือช้างอ่านี่แล้วก็ไป
ครับ อืม มีไหม มีไหมอยากเห็นภาพจังเลยเนี่ยเขาวาดรูปคุณเศรษฐาด้วยหรือเปล่าเออ
ละ
เจ้าช้างเนี่ยไม่แน่ใจนะผมอยากเห็นเหมือนกันนะเออ
อ๋อหรือเป็นลายเซ็นหรือเป็นอะไรใช่ไหมคะนี่นะคะก็ไปดูแหมนี่ช้างก็แต่งตัวมามีผูกโบด้วย
อ่า ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปเยี่ยมพลายศักดิ์สุรินทร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมที่บอกไปว่าเป็นช้างทูตสันทวไมตรีที่ไปอยู่ที่ศรีลังกามาโหสวยจริงๆนะตอนนี้
ครับ โอ้
แตกต่างจากตอนที่มามากเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจำภาพตอนที่เพิ่งจะกลับมาจากศรีลังกาได้หรือเปล่า ตอนนั้นผอมแห้งมากเลยนะ
ดูไม่มีแรงอ่ะแล้วดูค่ะอยู่ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปนี่ค่ะงาเขาก็ยังคงสวยเหมือนเดิมได้รับการดูแลเป็นอย่างดีหลังจากที่
ใช่ โอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์ละ
มาเมืองไทยนะคะสองกรกฎาคมปีหกหกก็เปิดให้เข้าเยี่ยมชมเป็นวันแรกสอบถามถึงทีมแพทย์ถึงอาการว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็ไปดูอาการป่วยของพังกั้มด้วยพังกั้มนี่เนี่ยค่ะเป็นอัมพาตนะก็ต้องดูแลเหมือนกันค่ะเจ้าหน้าที่ดูแลให้ดีที่สุดเลยหลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปที่วัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ
ครับ ครับ อืม